สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ไปได้ตะกร้าขนมจีนมาค่ะวันนี้เราจะเอาตะกร้าขนมจีนแบบนี้เนี่ยไปทำกระถางแขวนนะคะ2ชั้น สามารถเอาไปปลูกต้นไม้ได้หรือวางของก็ได้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหนก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปล้างตะกร้าขนมจีนก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างตะกร้าขนมจีนเสร็จนะคะเราก็ไปเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วค่ะจับตะกร้าขนมจีนซ้อนกันแบบนี้นะรูที่เจาะจะได้ตรงกันค่ะเจาะ2รูนะคะ1 2ห่างกันประมาณ2เซนนะคะฝั่งละ2เซนให้แบบว่าตรงกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะไปหาเชือกแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือเชือกที่แบบว่า ส่งไปรษณีย์สมัยก่อนอ่ะจะต้องมัดเชือกนะคะก็คือแบบนี้เลยเดี๋ยวเอาเชือกแบบนี้นะคะมาตัดให้ยาวเท่ากันค่ะ4เส้นนะคะ ได้แล้ว4เส้นแบบนี้ค่ะทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นเราจะ ทำปมก่อน เพื่อที่เชือกเราจะได้ไม่ดิ้นนะ แบบนี้นะคะ โอเคเอาสีแดงไว้ข้างบนนะคะแล้วแต่เราจะเอาสีอะไรไว้ข้างบนก็ได้ เอาเชือกนะคะใส่ไปที่รูตะกร้าขนมจีน หลังจากที่เราเอาเชือกใส่รูตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้แบบนี้ค่ะทีนี้เราก็จับเชือกนะคะให้อยู่ในระดับที่แบบว่าเท่ากันนะสองฝั่ง แล้วเราก็ดูเอาประมาณไหนประมาณนี้นะพอได้ประมาณเสร็จเรียบร้อยค่ะจับนะคะ ตรงข้างท้ายแล้วก็มัด แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ จับระดับให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ นี่ประมาณนี้โอเค ไม่เอียงไม่อะไรนะจับมัดเลยค่ะ มันสามารถปรับได้นะการผูกแบบนี้ก็จับมัดไปก่อน เรียบร้อยเราก็จะได้ตะกร้าลูกที่1แล้วค่ะทีนี้ตะกร้าลูกที่2ที่อยู่ข้างล่างนะคะก็ทำเหมือนกันเอาเชือกใส่รูทั้งสองด้านของตะกร้าค่ะ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะจับข้างล่างนะคะมัดก่อน เดี๋ยวเราไปหา เดี๋ยวเราค่อยคลายปมได้ค่ะไม่ต้องกลัวว่ามัดแล้วแบบมันจะ นั่นนะ เราค่อยๆคลายหาความพอดีของเขาได้นะคะประมาณนี้ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาที่แขวนก่อนค่ะร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็จะได้ตะกร้าสำหรับเอาไว้แขวนใส่ของนะคะ หรือว่าเอาไว้ใส่ปลูกต้นไม้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะทดลองเอาไปปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็ แขวนได้นะคะ ใส่ของก็ได้ มันก็จะเป็นตะกร้าห้อยแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่ไม่ทำให้ตะกร้าเนี่ยมันโยกแล้วก็แบบว่าเอ็นไปเอ็นมาเพราะว่าตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้เราจะเจาะรูเป็น2รูแบบนี้นะคะ ยิ่งเจาะแบบว่ารูกว้างๆเนี่ยตะกร้าก็จะยิ่งมีความมั่นคงไม่โยกเยกนะคะ อันนี้ของดาวก็เจาะแบบว่ามันก็ไม่ค่อยกว้างนะ อันนี้ก็ลองเอามาใส่เป็นต้นไม้ดูค่ะ ก็ใส่ได้อยู่นะ ก็ดูดีไปอีกแบบค่ะ หรือว่าอาจจะแบบว่าปลูกต้นไม้ลงใส่ในตะกร้าขนมจีนไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็แขวนได้เป็น2ชั้นแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะ ก็เป็นอีกวิธีการที่เราใช้ตะกร้าขนมจีนที่เราไม่ใช้นะคะ กับเชือกแบบนี้ ก็ทดลองทำกันดู สวัสดีค่ะ